ภาวะฝุ่น PM 2.5 ที่อยู่ในระดับอันตรายต่อสุขภาพทำให้เด็กขาดโอกาสที่จะไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง เด็กจึงต้องอยู่ในบ้านแล้วก็ดูกับหน้าจอมากขึ้น ส่งผลทำให้เด็กมีภาวะในการเพ่ง อาจจะมีโอกาสสายตาสั้นมากขึ้นนะคะ ฝุ่น PM 2.5 ยังทำให้เกิดอาการระคายเคืองตา อาการภูมิแพ้กำเริบ เยื่อบุตาอักเสบ เปลือกตาอักเสบมากขึ้นค่ะ ผู้ปกครองต้องคอยแยกแยะว่าลูกเรามีการมองเห็นที่ปกติหรือไม่ อย่างเช่น เด็กมักจะชอบจ้องใกล้มากๆนะคะ หรือหรี่ตามองค่ะ เวลาอยู่ที่บ้านด้วยกันมักจะเดินเข้าไปดูทีวีใกล้ๆ หรือคุณครูอาจจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าน้องมองกระดานไม่ชัด อันนี้อาจจะทำให้เริ่มมีปัญหาสายตาผิดปกติค่ะ ในปัจจุบันเราพบว่าเด็กเริ่มสายตาสั้นเร็วขึ้นมากๆ ตั้งแต่อายุ 4-5 ขวบเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีสายตาเอียงและสายตายาว พบรองลงมาตามลำดับค่ะ ปัจจัยทางพันธุกรรมอย่างเช่น ประวัติครอบครัวสายตาผิดปกติ หรือมีตาเข เด็กคลอดก่อนกำหนดมีโอกาสสายตาผิดปกติมากกว่าเด็กคลอดครบกำหนดนะคะ หรือจะเป็นโรคทางตาของตัวเด็กเอง อย่างเช่น เปลือกตาอักเสบ เป็นภูมิแพ้ มีก้อนที่เปลือกตา รวมหลายๆ อย่างทำให้กระจกตาของเด็กโค้งเปลี่ยนแปลงไปนะคะ นอกจากนั้นยังมีจากปัจจัยภายนอก อย่างเช่น กิจกรรมการจ้องใกล้ เด็กต้องอยู่แต่ในห้อง ทำให้เด็กไม่ได้มองไกล ทำให้เกิดภาวะสายตาสั้นมากขึ้นค่ะ การตรวจวัดสายตาว่าเด็กมีระดับการมองเห็นที่ปกติหรือไม่ เด็กควรอยู่ในวัยที่สามารถสื่อสารได้ค่ะ ประมาณ 3 ขวบครึ่งขึ้นไป เราก็จะมีการตรวจวัดระดับสายตาที่เหมาะสมสำหรับเด็กเล็กนะคะ การอ่านตัวเลขหรือภาพรูปภาพก็จะเหมาะสมตามแต่ละอายุค่ะ เด็กๆควรได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ เนื่องจากว่าการตรวจเนี่ยจะต้องใช้ความร่วมมือและสมาธิของเด็กๆด้วย งดการเพ่งใกล้นะคะ เพราะว่าจะทำให้สายตาสั้นมากขึ้นได้ ถ้ามีภาวะเพ่งค้าง นอกจากนั้นเด็กๆควรจะไม่เป็นไข้นะคะ ถ้าไม่สบายเนี่ยอาจจะทำให้เด็กร่วมมือน้อยลง หรือการใช้ยาหยอดตาในการหย่อนกล้ามเนื้อตาอาจทำให้เด็กไข้สูงหรือตัวแดงมากขึ้น นอกจากนี้ไม่ควรมีภาวะอักเสบที่เปลือกตาหรือเยื่อบุตานะคะ ถ้าผู้ปกครองพาเด็กๆมาตรวจตาพบความผิดปกติอย่างเช่น สายตาผิดปกติ เราก็จะดูว่าระดับการมองเห็นตามอายุของน้องควรต้องใส่แว่นหรือไม่นะคะ และเราจะติดตามการมองเห็นอย่างใกล้ชิดค่ะ นอกจากนี้ภาวะตาเขตาเหล่อาจจะพบได้เกิดจากการเพ่งหรือว่าจ้องใกล้มากๆ ภาวะนี้เราต้องติดตามวัดมุมเขค่ะ ถ้าเกิดมุมเขของน้องทำให้ส่งผลกระทบต่อพัฒนาการการมองเห็นเราอาจจะต้องผ่าตัดกล้ามเนื้อตานะคะ หรือการรักษาโดยการใส่แว่น ปิดตากระตุ้นตาขี้เกียจก็จะเป็นการช่วยเรื่องพัฒนาการการมองเห็นของน้อง นอกจากนี้การที่มีโรคทางตาอย่างอื่น อย่างเช่น หนังตาตกต้อกระจก เป็นก้อนเนื้องอก เป็นกุ้งยิงบ่อย อาจจะส่งผลกระทบต่อสายตาเด็ก เพราะฉะนั้นเด็กๆควรมาตรวจสายตาค่ะ ช่วงนี้เปิดเทอมกันแล้วนะคะ อยากจะฝากถึงผู้ปกครอง แนะนำให้พาน้องๆมาตรวจตานะคะ เนื่องจากสายตาเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ในการเรียน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการฟังพูดอ่านเขียนทำให้น้องได้เรียนอย่างมีคุณภาพนะคะ หากเราพบความผิดปกติเราสามารถแก้ไขได้อย่างทันท่วงที ลูกจะได้เรียนอย่างมีความสุขค่ะ